วิธีการแจ้งการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วย พร้อมเอกสารประกอบการยื่นคำขอรับเงินทดแทน มีขั้นตอนดังนี้ค่ะ หนึ่ง การแจ้งการประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยจากการทำงาน นายจ้างแจ้งการประสบอันตรายตามแบบกทสิบหก โดยยื่นเรื่องณสำนักงานประกันสังคม กรุงเทพมหานคร พื้นที่จังหวัดสาขา ที่ลูกจ้างทำงานอยู่หรือที่นายจ้างมีภูมิลำเนา สอง หลักฐานการแจ้งการประสบอันตรายหรือการขอรับเงินทดแทนทุกกรณีมีดังนี้ แบบแจ้งการประสบอันตรายเจ็บป่วยหรือสูญหาย แบบส่งตัวลูกจ้างเข้ารับการรักษาพยาบาล ใบรับรองแพทย์ หากเกิดการประสบอันตรายที่ไม่ชัดเจน ต้องขอหลักฐานเพิ่ม ใบเสร็จรับเงิน กรณีเสียชีวิตหรือสูญหายเนื่องจากการทำงาน ต้องมีหลักฐานแสดงการเสียชีวิต สาม การแจ้งประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงานกองทุนเงินทดแทนผ่านระบบ e-Compensate เมื่อลูกจ้างประสบอันตรายหรือเจ็บป่วยเนื่องจากการทำงาน สามารถแจ้งประสบอันตรายผ่านระบบ e-Compensate ดับเบิลยู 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 ดอท เอส เอส โอ ดอท จี โอ ดอท ที เอช หัวข้อ เอส เอส โอ E-Service สอบถามข้อมูลกองทุนเงินทดแทนเพิ่มเติมได้ที่สายด่วน หนึ่งห้าศูนย์หก ให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง